มาพูดแรงเพราะว่าพี่ปูพาดพิงหมิ่นประมาทลี่
ว่าเอามิจฉาชีพมา
ไม่ทำให้ลี่เสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงลี่ฟ้องพี่ปูก็ได้แต่ลี่ไม่ฟ้องแต่ลี่ไม่อยากยุ่งกับพี่ปูครอบครัวนี้อีกขอเพียงหนูยกหนี้ต่อหน้าคุณเลยยกหนี้ให้เขาแต่ขออย่างเดียวให้เขาออกมาขอโทษลี่ ขอโทษลี่ขอโทษด้วยใจที่บริสุทธิ์
ไม่เอาอะไรเลย
ใช่
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกๆคน วันนี้หนูลิลลี่กำลังจะเดินทางไปที่ช่อง3นะคะ แล้วก็ กำลังจะไปออกรายการโหนกระแสนะคะทุกคน ก็ขอบคุณ กำลังใจจากพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยหนูลิลลี่รู้สึก <sighs> ดีใจ มันเหมือนหนูฝันไปอ่ะ แล้วหนูก็คิดว่าหนูฝันอยู่หรือเปล่านะ หนูขอบคุณมากๆ แล้วก็หนูก็ดีใจมากๆเลยนะคะ สำหรับความรักความเมตตาที่พี่ๆทุกคนเข้าข้างหนู ถ้าสมมติว่า ความถูกต้องของหนูเขาทำเป็น ความผิดได้ หนูเชื่อว่า พี่น้องชาวไทย ก็ต้อง มีความยุติธรรมให้หนูเนาะ กฎหมายต้องมีความยุติธรรมให้หนูเนาะ เราต้องสู้เนาะ ต้องสู้ค่ะ หนูเชื่อว่า ความดีและความถูกต้องเท่านั้นมันยืนหนึ่ง หนูเชื่อแบบนั้น และเดี๋ยวเรามาพบกันที่ รายการโหนกระแสนะคะทุกคน
หนูจะยกหนี้ให้พี่ปู ถือว่าเราก็เคยมีมิตรภาพดีๆให้กันแล้วอีกอย่างหนึ่งหนูก็ไม่อยากรู้จักพี่ปูอีกแล้วนับจากวันนี้เพราะว่าพี่ปูเป็นคน ไม่มีสัจจะวาจาที่ดีไม่มีความจริงใจหนูขอพูดตรงนี้ และทีเนี้ย พี่ปู รับเงินไปเถอะแต่มาขอร้องหนู หนู จะไม่ฟ้องอะไรใดๆพี่แต่ถ้าพี่ฟ้องหนูมาหนูก็ฟ้องกลับเหมือนกัน
คุณยังไงคุณจะไปยกหนี้ให้เขาเหรอ
ก็ยกไปเลยหนู ใจป่าไงหนูใจป่าหนูไม่มีเงินจ่ายจ้างทนายไม่มีเงินอะไรหนูก็ต้องไปขายตัวเพื่อไปจ้างทนายให้เขาฟ้องหนู10 ล้านเลยนะเนี่ย
เล่นเป็นอยากเล่นเป็นนางร้ายได้ไหม
ตอนนี้เป็นกะหรี่ก็ได้ค่ะ เนี่ยแหละความฝันมารายการได้ของฟรีรายการของพี่หนุ่มด้วยอ่ะเลิศมาก
เล่นละครได้ไหมเนี่ย
เล่นได้
เหรอ
ให้เล่นเป็นอะไรก็ได้ให้เป็นนางร้ายนางเอกคนบ้าอะไรก็ได้หมดจ้างหนูหน่อยนะคะหนูขอร้องแล้วค่ะ